ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ Accord นะครับ G8 ของเรา ซึ่งตัวนี้ก็คือมันรั่วเกิดการรั่วซึมนะครับที่ตัวกระบอกบังคับเลี้ยวนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือน้ำมัน power เนี่ยก็จะรั่วออกไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบรายการ V Group V Care วันนี้เราจะมีสิ่งดีๆมาแนะนำกับคุณลูกค้าในรถยนต์ Honda นะครับที่มีอายุงาน10 ปีขึ้นไปว่าจะต้องดูแลตรวจสอบอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับในรถยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ Accord นะครับ G8 ของเรานะครับตั้งแต่ปี 2008 หรือปี 2012 ขึ้นมานะครับตัวนี้เราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับเป็นหลักๆเลยนะครับสำหรับรถยนต์นี้นะครับการรักษาของเรานะครับเบื้องต้นเลยเมื่อเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูเลยก็คือเรื่องของรอยรั่วต่างๆภายในชุดบนห้องเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อยางกรองอากาศนะครับตัวนี้นะครับ รวมไปถึงท่อยางหม้อน้ำนะครับท่อยางหม้อน้ำครับท่อแอร์นะครับท่อแอร์แล้วก็ท่อทางของระบบ power นะครับเพราะรุ่นนี้ยังเป็นระบบ power น้ำมันอยู่นะครับจะต้องมีการตรวจสอบรอยรั่วต่างๆครับรวมไปถึงระบบน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกจะต้องอยู่ในระดับ max นะครับ รวมไปถึงน้ำยาหม้อน้ำนะครับก็ต้องอยู่ในระดับ max เหมือนกันนะครับ ใกล้ๆใกล้มานี่มานี่ใกล้ๆ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองล่ะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
นะครับต้องอยู่ในระดับ max ครับไม่ควรจะเติมเกินนะไม่ควรจะเติมเกินแล้วก็ ไม่แนะนำนะครับให้ลูกค้าเปิด ฝาหม้อน้ำนะครับในกรณีที่เครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงเพราะอาจจะเกิด ความร้อนเกี่ยวกับเรื่องหม้อน้ำแรงดันมาโดนร่างกายของ ผู้ใช้รถก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สำหรับรถยนต์ Honda Accord นะครับตั้งแต่ Gen 8 นะครับสิ่งที่จะต้องดูนะครับในรถรุ่นนี้นะครับก็คือระบบ rack พวงมาลัยหรือระบบ power นั่นเองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เมื่อเกิดอายุการใช้งานไปนานๆแล้วนะเขาก็จะเกิดการรั่วซึมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการตรวจสอบดูนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊ม power เองหรือตัวชุดกระบอกบังคับเลี้ยวครับต้องดูให้อยู่ในสมบูรณ์ไม่เกิดรอยรั่วเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าใช้งานเกิดการขับขี่ไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการติดขัดหรือไม่ smooth ในการขับขี่นั่นเองนะครับ
มีวิธีดูได้เองไหมครับ
วิธีการตรวจสอบก็คือ ด้านบนนะครับเราดูแล้วว่าน้ำมันนะครับ power ไม่มีการพร่องนะครับอยู่ในระดับ max แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูช่วงล่างต่อไปนะครับช่วงล่างต่อไป ครับหลังจากที่เราดูด้านบนไปแล้วว่าไม่เกิดการรั่วซึมครับก็มาดูช่วงล่างเกี่ยวกับระบบบังคับเลี้ยวของรถยนต์ Accord Gen8 ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือมันรั่วเกิดการรั่วซึมนะครับที่ตัวกระบอกบังคับเลี้ยวนะครับตัวนี้นั้นเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือน้ำมัน power เนี่ยก็จะรั่วออกไปเรื่อยๆนะครับทำให้ระบบบังคับเลี้ยวเกิดการติดขัดนั่นเองนะครับเกิดความเสียหายรวมไปถึงพวกช่วงล่างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกหมากแหลกลูกหมากกันโคลงต่างๆรวมไปถึงยางหุ้มเพลาขับด้วยนะครับว่ามีรอยแตกร้าวไหมเพราะรถยนต์ Honda ที่อายุงาน10 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ ถึงเวลาที่จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็มีการเปลี่ยนอะไหล่แล้วในกรณีที่เกิดการเสื่อมสภาพหรือว่าเกิดการเสียหายนั่นเองนะครับครับในกรณีที่ เกิดรอยรั่วนะครับเกี่ยวกับเรื่องฝาวาล์วนะครับก็จะต้องมีการเปลี่ยนในชุดของประเก็นฝาวาล์วแล้วรวมไปถึง ซีลเบ้าหัวเทียนด้วยที่จะต้องมีทำการเปลี่ยนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าอายุการใช้งานไปนานแล้วเนี่ย ซีลยางพวกนี้จะเกิดการแข็งตัวนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องอาจจะรั่วซึมมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อครบระยะเวลาเปลี่ยนหรือตรวจสอบว่ามีรอยรั่วก็ต้องมีทำการเปลี่ยน รวมไปถึงการตั้งวาล์วนะครับการตั้งวาล์วเนี่ยก็ เมื่อครบระยะ 100,000 กิโลนะครับเราก็ควรจะปรับตั้งวาล์วสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยกระชับอยู่ไม่เกิดเสียงดังนั่นเองนะครับเพื่อให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมฝากรายการ V Group V Care นะครับไว้ด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย
ครับสำหรับวันนี้ก็ผมฝากรายการ V Group V Care นะครับให้กับทุกท่านนะครับได้เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นข่าวสารดีให้กับคุณลูกค้าทั่วไปนะครับส่วนรถยนต์ Honda นะครับ10 ปีขึ้นไปก็สามารถนำมาใช้บริการที่ V Group ทั้ง 4 สาขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งวัฒนะหนองแขมบางกอกน้อยแล้วก็ปากเกร็ดเมืองทองได้เลยครับบริษัทเรายินดีที่จะดูแลรถยนต์ที่เป็น 10 ปีขึ้นไป ครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย